มาสิ มา intro เพลงสุดแต่ใจจะไขว่คว้านะครับ ก็ มีคน ให้ทำคลิปสอนมาเยอะเลย ก็เดี๋ยวจัดให้แล้วกันเป็นเพลงนี้จะเป็นตั้งเป็น E flat นะแต่ว่า ตัวเนี้ยผมตั้งเป็น E ตรงแล้วกันก็ไม่เป็นไร ก็เล่นเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าแค่คีย์มันจะไม่เหมือนเทป มันจะไม่เหมือนเพลงแค่นั้นเองนะ ก็โอเคE minor ผมจะไม่เล่นตรงนี้ ผมจะมาเล่นตรงด้านในตัวนี้เป็นฟอร์มนี้ แต่ว่าเล่นเป็นอย่างนี้ นี่5ช่อง7เอ้ย5ช่อง7สาย4ช่อง5สาย4เอ้ยสาย3ช่อง7ตรงนี้นะฮะ จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นตัวนี้นะฮะ ดึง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 ต่อไปจะเป็น C major จับแค่เบสพอ 5 4 3 hammer on hammer on C นะ แค่นี้เลย เอาใหม่ E minor C อีกรอบนึง ต่อไป C จะเป็นตัวนี้ hammer on ไงวะ C จะมาอย่างนี้ดีกว่า ใช้นี่เป็นนิ้วกลางนะ แตะเบส เอาใหม่ C เป็นตัวนี้ ใช้เป็นวิธี hammer on ทันไหม เอาใหม่นะ เท่านี้เลย ถ้าเราเล่นต่อเนื่องก็จะเป็น แนะนำให้ยกมือนะ เวลาเลื่อน เพราะไม่งั้นมันจะเป็นเสียงอย่างนี้ มันจะเป็นอะไรที่ขัดหูขัดตา ยกมือเป็นยังไงก็คือ ยกไป ยก ถ้าเราไม่ยกมันจะเป็นอย่างนี้ อ๋อ ส่ง มันจะมีส่ง G ด้วยอันนี้นะ แล้วก็ส่ง G G เป็น major 7 ใช้นิ้วก้อยแตะ G ปกติจะอยู่ตรงนี้นะแต่เราจะมาใช้เป็นตรงนี้นิ้วก้อยแตะถอยหลังมาโน้ตหลักมันคือ F sharp แต่ไม่เป็นไรไม่ต้องรู้ก็ได้เอามาจบตรงนี้แทนจะตรงนี้ตรงนี้ แล้วก็ D major เดี๋ยวผมเล่นเต็มให้ฟัง ไอ้ตรงเนี้ยมันจะยากเอาเป็นว่าเอาตรงนี้ให้ได้ก่อนทีเนี้ยมันจะเป็น กึ่ง มันยากเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันจะต้องเคาะคลิกพร้อมโน้ต อ่ะเดี๋ยวผมเล่นช้าๆแล้วกันเอาไปลอกตามเอาบางทีมันจะต้องใช้ความฝึกฝนตรงนี้มันจะยากนิดนึงผมก็เกือบไม่รอดเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากว่าจะเรียบเรียงให้มันเข้ามือให้มันเข้าใจ ให้นิ้วจำให้กล้ามเนื้อจำก็สักพักหนึ่งนะฮะ ว่า โป๊ะ โป๊ะ โอเค ปึงดึง ตึงดึงตึงดูทั้งเคาะ สองโน้ตเลย โป๊ะ เอาแค่นี้ก่อน โป๊ะ นึกออกไหม โป๊ะ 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 ก็ประมาณนี้แล้วกันเป็น จริงๆ ก็ ผมจะบอกไงเดียที่มาจำเป็นไหมว่าเฮ้ยที่คุณเล่นอยู่เนี่ย มันมาจากไหนเล่าแล้วมันอะไรยังไงเล่าก็จริงๆจำเป็นต้องรู้แต่ว่า ถ้าไม่รู้ก็ได้เหมือนกันส่วนตัวผมอ่ะบางทีช่วงแรกๆที่เล่นลอกชาวบ้านเขาอ่ะ ก็ไม่รู้นะครับเขาเล่นมันที่มายังไงล่ะแล้วทำไมเขาถึงจะต้องมาเล่นอย่างนี้ล่ะแล้วทำไมเขาจะต้องมาอย่างนี้ล่ะบางทีไม่เดี๋ยวค่อยรู้ก็ได้แต่แหมเดี๋ยวก็จะจริงๆรู้ก็ได้หรือว่ายังไงก็ได้แต่แนะนำว่าถ้าไม่รู้ก็ยังไม่จำเป็นต้องรู้ก็ได้แค่ฝึกฝนในตามอันนี้ไปก่อนอะไรที่เราอยากเล่นไปก่อนบางทีถ้าเราเล่นในคีย์ E minor บ่อยๆ เราจะสมองเรากับนิ้วเราอ่ะมันจะจำไปเองอันนี้เป็นการแนะนำแบบมวยวัดนะครับไม่ได้มีทฤษฎีอะไรมากมายแต่ว่ามันเป็นวิธีที่ผมใช้เองมันเป็นวิธีส่วนตัวของผมละกันคือมันไม่มีถูกไม่มีผิดหรอกแต่ว่า มันก็จะมีคนที่เขาเก่งกว่าเขาจะมามองว่าเฮ้ยไอ้นี่มั่วอะไรเงี้ยแต่คืออันนี้เป็นเทคนิคส่วนตัวที่ผมใช้อยู่ก็คือบางทีไม่ต้องรู้อะไรในช่วงแรกๆที่ผมทำนะครับแต่ว่าถามว่าผมรู้ไหมผมรู้แหละแต่ว่าคนที่เขาไม่รู้เขาก็มีว่าเขาแล้วเขาก็อยากรู้เขาก็มีว่าที่มันเกิดขึ้นตัวโน้ตต่างๆเนี่ยมันคืออะไรอะไรเงี้ยฮะก็เดี๋ยวทฤษฎีต่างๆอ่ะผมว่า มันก็จำเป็นแหละแต่ว่า ถ้าเราปฏิบัติไปอ่ะทฤษฎีอ่ะบางทีมันก็จะโผล่มาเองเหมือนผมอันนี้ ในส่วนตัวผมนะเพราะว่ามันโผล่มาเองเพราะว่าเราเล่นในคีย์นั้นบ่อยอย่าง E minor มันก็มีหลายเพลงนะครับ มันก็ไม่ไปไหนหรอกมันก็จะอยู่แถวๆนี้นั่นแหละแถวๆที่เล่นนั่นแหละ อ่ะ E minor E minor มันอยู่ตรงนี้เลยหลายๆอย่าง ผมพูดเฉยๆนะก็ไม่มีอะไรถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็แชร์แบ่งปันกันได้นะครับเดี๋ยวผมจะ <laughs> คอยเป็นแอบอ่านคอมเมนต์ดูแล้วกันว่าใครอยากจะให้สอนเพลงอันไหน intro เพลงไหนถามว่า intro มันมีประโยชน์นะครับมันเป็นแบบฝึกหัดไปในตัวจริงๆนะใครไม่รู้จะฝึกอะไรก็ไปลอก intro นั่นแหละแล้วก็ intro เพราะๆอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วมันจะ ค่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปเองนะครับประมาณนี้